แอลกอฮอล์ สอง น้ำเปล่าผสมเกลือค่ะ อ้าวกระดาษคือใหม่เบิด
ครูก้าอยากทราบไหมคะว่าทำไมกระดาษถึงไม่ไหม้ค่ะ
อยากทราบเหมือนกันค่ะ เพราะว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
จากเยื่อต้นไม้ ซึ่งใช้หลักการเดียวกันกับการลำเลียงน้ำของพืชจากพื้นดิน
เอาเหรอ
ทำไม
อ่ะโอ้ยเนาะโอเค
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ดิฉันนางสาวกันทิมาหอมคุณ
ดิฉันนางสาวกิติยาพรสุชาติ
วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองแสดงไซด์โชว์
เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ การทดลองแรกคือการทดลองน้ำเดินได้ค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง แก้วพลาสติกค่ะ สอง ทิชชู่ค่ะ สาม น้ำเปล่าค่ะ สี่ สีผสมอาหารค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คือการเอาแก้วพลาสติกมาวางเรียงกันแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเอาน้ำเทลงไปเว้นแก้วค่ะ หลังจากนั้นเอาสีผสมอาหารเทลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเอาทิชชู่มาม้วนเป็นสะพานเชื่อมค่ะ เนื่องจากการทดลองนี้จะใช้เวลานาน ดังนั้นเราไปชมการทดลองต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการทดลองกระดาษทนไฟค่ะ เพื่อนๆคงทราบดีแล้วว่ากระดาษสามารถจุดไฟได้ง่าย แต่วันนี้เราจะทำการเผากระดาษแต่กระดาษไม่ไหม้ค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง แอลกอฮอล์ สอง น้ำเปล่าผสมเกลือค่ะ สาม กระดาษ สี่ ไฟแช็กค่ะ ค่ะ ขั้นตอนการทดลองนะคะ อันดับแรกเราจะนำกระดาษไปจุ่มกับน้ำเปล่าค่ะ จากนั้นนำกระดาษที่ไปจุ่มกับน้ำเปล่าที่ผสมเกลือแล้วมาจุ่มกับแอลกอฮอล์ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะทำการจุดไฟค่ะ สังเกตได้เลยว่า เมื่อไฟเกิดการลุกไหม้สักพักครู่ เราก็จะพบว่าอ๋อกระดาษคือไหม้เบิด ขั้นตอนในการทดลองนะคะ เราจะนำกระดาษ ไปจุ่มกับน้ำเปล่าที่ผสมเกลือนะคะ จุ่มให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำกระดาษที่ผสมจุ่มน้ำผสมเกลือมาชุบกับแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วสุดท้ายเราก็จะทำการจุดไฟค่ะ เราจะสังเกตได้ว่าเมื่อไฟลุกขึ้นสักพักก็จะเกิดการดับอย่างที่เห็นค่ะ เนื่องจากว่าเมื่อไฟเผาไหม้แอลกอฮอล์จนหมดแล้ว แต่ไฟไม่สามารถที่จะเผาไหม้น้ำได้ ไฟจึงดับทันทีค่ะ ต่อไปก็จะเป็นไปดูผลการทดลองต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ เห็นได้จากว่ากระดาษทิชชู่นะคะ มีคุณสมบัติของการผ่านดูดซึมผ่านรูเล็กๆค่ะ เพราะทำมาจากเยื่อต้นไม้ ซึ่งใช้หลักการเดียวกันกับการลำเลียงน้ำของพืชจากพื้นดินไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชค่ะ เชิญผู้กล้ามาทำการทดลองด้วยเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้กล้าหน้าตาดีของเราด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐสุดาเจริญใจ ชื่อเล่นชื่อเอยค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราจะให้ผู้กล้ามาเผากระดาษนะคะ แต่ว่าเผากระดาษธรรมดาไปค่ะ ก็เลยขอเผาเงินผู้กล้าค่ะ
เราจะมา โอเคค่ะนั้นเริ่มการทดลองได้เลยนะคะ เสียวค่ะ
ไม่ไม่ไม่
อย่าไม่
เอ้ยจุน
โอ้
โอ
เห็นไห้ม
น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ มันเป็นได้ยังไง มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ค่ะ
อยากรู้จังเลย
เนื่องจากว่าไฟเผาไหม้แอลกอฮอล์จะหมดแล้ว เมื่อเผาไหม้มาถึงผิวน้ำแต่ไม่สามารถเผาไหม้น้ำได้จึงเกิดการดับค่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองค่ะ
ค่ะขอขอบคุณผู้กล้ามากเลยค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการแสดงไซด์โชว์ไว้เพียงแค่นี้ขอขอบคุณค่ะ